สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่องสวนธัญรัตน์และปริชาจ้า มื้อนี้พาเฮ็ดกับข้าวแลงคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นเมนูไก่จ้า เป็นไก่บ้านเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ละสิมาต้มน้ำปลาจ้า ไก่บ้านต้มน้ำปลาจ้า เฮ็ดง่ายๆอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง ต้มน้ำปลาบ่บ่บ่แม่นว่าเฮาสิอั่นเอาไก่ต้มกับน้ำปลาอย่างเดียวเด้อจ้าพี่น้อง มีอั่นเครื่องปรุงหลายอย่างอยู่จ้า มีหยังแหน่เรามาเบิ่งกันจ้าพี่น้อง มาเบิ่งเครื่องปรุงรสเฮาจ้าว่ามีไปเอ่อมีหยังแหน่ มีข่าเด้อจ้าพี่น้องรัดบ่มีข่าสดจ้าใส่ข่าแห้งก็ได้ ตะไคร้จ้า หอมหัวใหญ่ กระเทียม คะนอ น้ำตาลทราย อันชูรสแล้วก็รสดี ที่สำคัญเด้อจ้าพี่น้องขาดบ่ได้น้ำปลาจ้า ขั้นตอนต่อไปจ้าพี่น้องเราก็มาตั้งน้ำจ้า ตั้งน้ำเปล่าใส่เครื่องหม้อใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง ส่งสีหลายๆแหน่จักหน่อย ใส่เครื่องปรุงเลยเด้อจ้าพี่น้อง เครื่องปรุงทั้งเบิด ใส่ลงไปพร้อมกันเบิดเลยจ้าพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาจ้า มื้อนี้สิมาต้มแบบเปื่อยๆเด้อจ้า กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆจ้าพี่น้อง พอใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยเบิดแล้วเด้อจ้าพี่น้องเราก็ท่าให้น้ำเดือดจ้าเราค่อยสิมาใส่ไก่ เพิ่มเติมเครื่องปรุงอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ซอสหอยจ้า ใส่ซอสหอยลงไปจักหน่อย เพื่อความนัวจ้าพี่น้อง กลมกล่อมรอให้น้ำเดือดคือจักคือเก่าจ้าแล้วค่อยใส่ไก่ น้ำเริ่มเดือดจ้าพี่น้อง ใส่เครื่องในลงไปก่อนจ้า ตามด้วยไก่จ้า ใส่เบิดโตเลยเด้อจ้า หลังจากนั้นเราก็สิปิดฝาจ้าพี่น้อง ต้มประมาณจักชั่วโมงสองชั่วโมงจ้า ประมาณสองชั่วโมง เปิดเบิ่งเรื่อยๆจ้าพี่น้อง บ่ทันได้เปื่อยปานใดเด้อจ้า ต้มต่ออีกจ้า หอมห่วยๆจ้า กินกับอัน น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิมาตำให้เบิ่งเด้อจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรโบราณ ช่วงที่เรารอไก่เราก็สิมาตำน้ำจิ้มท่าจ้าพี่น้อง น้ำจิ้มก็สิมีบักนาวเด้อจ้าพริกขี้หนู กระเทียม สามอย่างจ้า ตำพริกกับกระเทียมจ้า ใส่เกลือลงไปพร้อมจ้า น้ำที่เราสิใส่ผสมน้ำจิ้มเด้อจ้าพี่น้อง เอาน้ำต้มไก่มาตักพักไว้จ้าให้มันเย็นจ้า จากที่เราอั่นตำบักพริกกับกระเทียมแหลกแล้วจ้าเราก็สิปรุงเครื่องชูรส มักหลายก็ใส่หลายจ้าพี่น้อง ตามด้วยน้ำตาลจ้า น้ำตาลบ่ใส่หลายเด้อจ้า แล้วแต่มักจ้าถ้ามักหวานก็เติมหลายแหน่จักหน่อย ตามด้วยบักนาวจ้า น้ำจิ้มโบราณจ้าพี่น้อง น้ำจิ้มโบราณนี่เพิ่นเอิ้นน้ำจิ้มพริกเกลือเด้อจ้าพี่น้อง คนสมัยเก่าเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้า สูตรมาแต่พิจิตรจ้าพี่น้อง หลังจากเราปรุงรสเรียบร้อยแล้วเราก็ตักมาใส่น้ำซุปต้มไก่จ้า คนให้เข้ากันซิมรส เรียบร้อยจ้าพี่น้อง เติมน้ำตาลตัดอีกจักหน้อยจ้าพี่น้อง
ชิมดิ
เดี๋ยวซิมรสเบิ่งกันเด้อจ้า
ไม่
พอดีแล้วจ้า ปรุงรสตามใจชอบเจ้าของเด้อจ้า สุกแล้วจ้าพี่น้อง เปื่อยแล้วจ้าไก่ นี่จ้าไก่บ้านเด้อจ้านี่ต้มโดนแหน่จักหน่อยประมาณสองชั่วโมงจ้า นี่ละจ้าเมนูไก่บ้านต้มน้ำปลาจ้าพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดง่ายคัก อันต้มน้ำปลาบ่แม่นว่าเราสิต้มใส่น้ำปลาอย่างเดียว คือจั่งชื่อมันเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าเราต้มใส่น้ำปลาอย่างเดียวมันสิเค็มจ้า เราก็เอาน้ำปลาเป็นส่วนประกอบหลายกว่าเอ่อเครื่องปรุงอย่างอื่นจ้าพี่น้อง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า ซีฟู้ดแบบพริกเกลือเด้อจ้าพี่น้อง เป็นสูตรโบราณจ้า สูตรนี้สิบ่ใส่น้ำปลาจ้า ใส่แต่เกลือ หิวข้าวแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้าไก่เปื่อยๆมาเด้อจ้าไผทันได้กินข้าวแลง สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้จ้าขอบคุณทุก ซับสไครบ์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคือเก่าละจ้า ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปกินข้าวแล้วจ้าหิวคักจ้าพี่น้องไปแล้วจ้าหวัดดีจ้า